คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยมารโดยในวันนี้มากกี้ผู้เป็นนางเอกต้องโชว์ระบำศรีวิชัย จึงทำให้มากกี้ต้องคอยหมั่นฝึกซ้อมท่ารำอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้การถ่ายทำเป็นไปอย่างลื่นไหล
ลำทวนทวนมาทวนทวนมานะครับนะ
และมาถึงเวลาถ่ายทำจริง มากกี้ก็ทำได้ดีอย่างน่าสรรเสริญ เออเออ มีครูตามรำให้ดูซะทุกท่าขนาดนี้ ถ้ารำไม่ดีก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ มากกี้อิอิอิเอ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสืบสวนป่วนกำลังสาม
คอบวมอยู่พูดเยอะไม่ได้
ตายตายพระเอกของเจ้ โธ่พวกคุณ เป็นทั้งพระเอก เป็นทั้งผู้จัด แม้จะเจ็บ ก็ไม่มีสิทธิ์หยุดงานใช่ไหมคะ คุณผู้ชมคะ เมื่อเห็นว่าพระเอกและผู้จัด กำลังเจ็บ ทุกคนในกองถ่ายก็เห็นอกเห็นใจและพยายามเร่งรีบทำงานกันยกใหญ่ โดยเฉพาะแจ็คที่ต้องเข้าฉากกับแดนถึงกับขยันซ้อมบทเป็นพิเศษ
เป๊ะครับใจหลอกผม
ดีมากค่ะแจ็คช่วยๆกันงานจะได้เสร็จเร็วๆพระเอกและผู้จัดจะได้ไปพักผ่อน
แต่ที่ทำไปเพราะงานไม่ได้มีเรื่องอื่นเลย
แต่ถ้าวันนี้ฉันบอกให้
สี่สามสอง
แอะ
ฉันไปนอนมันก็ดูไม่ดีไม่อยากเขาไม่อยากให้ฉันไม่อยากให้เขาเสียหายอ่ะ แต่ถ้าวันเนี้ยฉันบอกให้
แอะ
นี่พี่แต่ตอนเนี้ย
ฉันไม่เริ่มฉันเริ่มไม่ไว้ใจพฤติกรรม
ถ้าฉันให้แกไปอ่ะ
แอะแอะ ไหนว่าบทเป๊ะ ที่ไหนได้
แต่ถ้าวันเนี้ยฉันบอกให้
ท่องผิดตลอด
แต่ถ้าวันเนี้ยฉันบอกให้
ผิดซ้ำแล้ว
ฉันไม่เริ่มฉันเริ่มไม่ไว้ใจ
ผิดซ้ำอีก ต้องเล่นใหม่ไม่รู้กี่เทค แอะ แจ็คคะ อันนี้ตกลงจะช่วยแดน หรือจะทำให้แดนอาการหนักกว่าเดิมกันแน่คะเนี่ย คุณผู้ชมคะ แม้ว่าแจ็ค จะทำให้การถ่ายทำ แอะ เป็นไปโดยไม่ราบรื่น แต่พระเอกและผู้จัดอย่างแดนนั้นก็ไม่ได้โกรธเคืองแจ็คแม้แต่น้อย
ไม่ได้เลยฮะ เรื่องหน้าไม่เอาแล้ว
โอ้
ไม่เอาแล้วจริงๆแจ็คนี่เล่นไม่ได้ด้วยเล่นไม่ได้อันแรกอันที่สองคิวไม่มี
ลูกค้าเรา
นะฮะ
แอะ
อันที่สามก็ร้อนบ่นโวยวายหงุดหงิดวีนกลางกองก็มีมาแล้วนะฮะปาแก้วปาอะไรแตกหมดเละเทะ
คือ
ไม่ได้เลยยังไม่มีสมาธิให้เลยเล่นก็จำบทไม่ได้ต้องพูดสามสี่เที่ยวสามจำแล้ว
เออเออ
กันบ้านก็ให้ไปแล้วส่งเมลอะไรให้ไม่เคยอ่านพอมาถึงเฮ้ยใครอะอะไรแม่คือใครปีแสงคือใคร
ไป
นี่เห็นชัดเจนไม่ทำกันบ้าน
อ๋ออ๋อ ไม่โกรธ แต่ระบายความในใจสยาวเชีย แอะแดนคะ อันมานานใช่ไหมคะแดแอะแอะแอะแอน
แจ็คนี่เล่นไม่ได้ด้วยคิวไม่มีวีนกลางกองก็มีมาแล้วร้อนบ่นโวยวายหงุดหงิด
ฉันทำอะไรให้เธอเคืองขุ่น